สวัสดีทุกคนทักทายสวัสดีเนาะนี่เป็นคลิปที่สองพี่น้องสำหรับวันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศการแข่งขันบาน อ่าแปดคนพี่น้องชิงขันวันที่เจ็ดตุลาเนาะ ตอนนี้เพื่อนกอยก็มาฮอดแล้ว เดินบานเมืองอุทุมพรของเฮาพี่น้องจะนายสิพาไปติดตามชมภาพบรรยากาศก่อนการลงเดิน และก็ บรรยากาศการแข่งขันในมื้อนี้สำหรับเพื่อนกอยพบกับสวรรค์ไก่สน เอฟ ซี เนาะพี่น้อง จะได้ก็สิพาพี่น้องไปติดตามชมกันเนาะว่าบรรยากาศจะเป็นจังไดตอนนี้เพื่อนก้อยกับฮอดเดือนแล้วพี่น้องกำลังวอร์มเนาะ ไปติดตามชมกันพี่น้อง คนดังมามื้อนี้คนอยากลายกล้องก็อยากลายนะเนาะ <laughs> ที่อ่าทีมงานเพื่อนก้อยยูทูบเบอร์ชื่อดังของ สปป.ลาวคือว่าอะไรพี่น้องเนาะคนก็อยากลายนึงแล้วก็กล้องก็ลายนะเนาะ ก็จะตำกันพี่น้องไปติดตามชมกันพี่น้องบรรยากาศภาพบรรยากาศในวันนี้ ตอนนี้ทีมงานเพื่อนก้อยการลงเดินนะพี่น้องเกียม วอร์มละ ส่วนทีมอ่า คู่แข่งคนนี้ก็ยังไม่เห็นเนาะ มาในชุดสีฟ้าเสื้อสีฟ้าปะเนี่ย สำหรับอ่าทีมงานเพื่อนกอย เก็บบ้านเลยปะ <laughs> เก็บบ้านพร้อมกรรมการพร้อม
เป่ามาจากหนัดเป่าจนเคี้ยวเลยเนี่ยจบฤดูกาล
เนาะลงแล้วตอนนี้พี่น้อง เพื่อนกอยมาในเบอร์สิบแปดวันนี้ มาเชียร์กันเนาะ ว่าเพื่อนกอยจะชนะบ่วันนี้ วันนี้สิมาให้อนุกรรมการเพิ่นเบิ่งเว้าถึงทีมในคู่นี้เป็นไดไหมอนุกรรมการเป็นแล้วก็
อ๋อ
สำหรับเพื่อนกอยกับสวรรค์กระสวนมัน
โอ้ถ้า อันนี้มันจะเป็นแบบว่า งูเกี่ยวหางเลยเนาะคันว่าเพิ่งเอาก้อยชนะ
มันเกี่ยวหางบ่
เอาก้อยชนะจะมีสามแต้มสำหรับเบิดสามทีมเนาะ แล้วก็ ถ้าเบิ่งเอาก้อยชนะสองหน่วยนี่น่าจะเข้ารอบ
โอ้
มีได้สองหน่วยสองศูนย์เนี่ยจะเข้ารอบ
สอง สองศูนย์เลยเข้าฮอบเนาะโอ
เข้ารอบเพราะว่า
้
พอแต้มสั่งกระเบิดเนาะแต่กระเบิดแล้วลูกลูกได้เพิ่งเอาก้อยน่าจะดีกว่า
อ่าโอ้ จะประมาณนั้นนะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นคำสัมภาษณ์จากอนุกรรมการ <laughs> ถ้าเพื่อนก็ชนะวันนี้สองศูนย์ก็ไล่แต้มกันพี่น้อง มีสิทธิ์ เข้ารอบคือกันได้นะพี่น้องนะ นี่นะ ตอนนี้เพิ่นกำลัง วอร์มพี่น้องสำหรับทีมงานเพื่อกอย อลิตาอลิตามาเมื่อเดียววันนี้คนเดียววันนี้น้อง
สวัสดีอลิต้าสาวผมยาวเด้อ
<laughs> สู้ๆโอ้
มาผู้เดียวเป็นโซเฟอร์รถ รถได้เพิ่น
เรื่อยเพิ่งไปยัง
อ่า ตีรถ ตีรถมีปัญหาใส่ยางสกัวมาแต่ก็ค้นก็บ่พออีกก็เลยเอารถใหญ่มาคันเดียว
โอ ตอนนี้เพิ่นกำลัง
ต่างคนต่างเป็นตากล้องเลยนี่
ฮะ
<laughs> ต่างคนต่างเป็นตากล้องเลยนี่
<laughs>
เออคือว่าจ่อยลงนะ
จอยลงบ่
ลงจากโล
โอ้ยคือเก่าล่ะคือเก่า
อ่ะมันคืออยากกันแนมทางหลังอยากสำๆกันเบิดได้นั่นน่ะ
เนี่ยเนาะ
มันเป็นน้ำเสือบ่ ก็เดี๋ยวว่าน้ำหนักเอา
อันนี้มันสวรรค์
ยังบ่ทันอลิยังบ่ทันได้เอา
สวรรค์ไก่ชนพี่น้อง สวรรค์ไก่ชน อันนี้มันเพิ่งอากอย ตอนนี้ทีมงานเผิ้งอากอยกับสวรรค์ไก่ชนกำลังจะลงเดินทุกคน นะ
ครบติ
อ่า อ่านด้วย อากอยสู้ๆนะเพิ่นอ่านเพิ่น
เอามือยืนยืนไล่ไปไหนไหมนั่งให้นั่งก่อน
อืมอืม เออ
ขาเลย
ยืนเอาอะไรสดยืนเอาจังเห็นหลายคนเออ อ่านะตอนนี้ก็กำลังเริ่มพี่น้อง ระหว่างเผือกก้อยเผือกก้อยมันนี่ทาวาสนาสองศูนย์แม่นมีสิทธิ์เขาเลาะเพราะว่าไล่แต้มได้เสียพี่น้อง เนาะ ตอนนี้ก็กำลังลงเดิน แล้วตอนนี้เนาะ เมื่อนี้มาแต่อาริตาไม่แป้งกับบไดมาเนาะอาริสกับบไดมา มาติดตามชมกันมา เผือกก้อยเปิดตรงนี้ โอ้เนาะ เสียนำกันหากำลังใจเผือกก้อยนำกันพี่น้อง
มาจับกล้อง
ในวันนี้มา จินาจะไล่สดต่อเผือกก้อยครับ อ่าประมาณนี้ทุกคน แบบนี้เออไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อย ลูกนี้โอ้โหนะครับนะ ไปเรื่อยๆมาดูกันว่าเผือกกอยจะมีสิทธิ์รุ่นหรือบ่นะจ้าทุกคน แต่วาสนะอ่าสองศูนย์กับเขารอบคือว่าอะไรพี่น้องเผือกกอยนะ สู้ๆเป็นกำลังเป็นกำลังใจเผือกกอยคือกันมะ ลูกนี้โอ้ยเนาะ เผือกกอย โอ้โหเนาะ
ดูที่ที่เอาที่
จบตั้งทวีตไปพี่น้องเผิ้งอากอยก็นำไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ในวันนี้เนาะทุกคนเนาะ สำหรับวันนี้พี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้กับเผิ้งอากอยต่อ ในตั้งที่สองเนาะ จะสามารถยิงได้อีกบ่ ในวันนี้ สองสอง มี เอฟ ซี มาพร้อมเลยเนาะมาเบิ่งกัน เอ่อนวด กองเชียร์พิเศษ <laughs> ช่วงฝึกช่วงพักเครื่องอ่า ช่วงพัก เครื่องหลัง เคยช่วงพักเครื่องทวิต
เสียแต่ถัด เสียหนึ่งศูนย์สามสี่เสียสองนัด
<laughs> ติดตามชมต่อพี่น้องในครึ่งเวลาที่สองเนาะ ครึ่งเวลาที่สองตอนนี้พี่น้อง
มาดิ
เผิ้งอากอยยน ตอนนี้ ครึ่งเวลาที่สองไปเรื่อยๆทุกคนไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ โอ้โห โอ้เดือดมากพี่น้องตอนนี้เผิ้งอากอยนำอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเออหนึ่งประตูต่อศูนย์ นะสำหรับ เผิ้งอากอย ตอนนี้ไปลุ้นต่อที่ตั้งที่สองว่าเผิ้งอากอยจะ สามารถยิงได้อีกบ่ ถ้าชนะสองศูนย์เลยมันมีสิทธิ์เข้ารอบ เผิ้งอากอยวันนี้
ลองเลยลองคนหอมเลยลองเลย
กินแล้ววะ กินหนึ่งหนึ่งหน่วยหนึ่ง โอ้สมัยกินหนึ่งเดียว
ลองเกงก็เป็นยังหรอก
ตอนนี้มาติดตามชมต่อพี่น้องเผิ้งอากอยเนาะในครึ่งเวลาที่สอง
หมดสอง เสียตัวเสียตัวที่ผ่านเดียวตัวสอง โอ้เขาเพียงแต่เสมอวันนี้เสมอเขาแล้ว เสียในบริเขา บริเขาหมดสอง เขาพวกสีเหลืองมันเสียเดียวเขาก็ได้เขา โอ้แสดงว่าหมดได้สองหน่วยเลย เอาเสมอก็ได้เข้าแล้วตอนนั้น
ซื้อสอยก็ต้องใส่ไปถึงเอาเลยมองให้กับลุง
โอ้ลูกหนึ่งเนาะ
จะเกินอยู่จะเกินนะจะเกิน
ตอนนี้เผิ้งอากอยนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์พี่น้องในครึ่งเวลาที่สอง มาลุ้นคะแนนได้เสียนำกันว่า เผิ้งอากอยจะได้เข้ารอบแปดทีมหรือเปล่าพี่น้องตอนนี้เป็นฟรีคิกอีกจากเผิ้งอากอย ถ้าเขาลูกนี้อากอยเฮาก็มีเฮอีกเลยนะพี่น้องเนาะ รุ่นต่อพี่น้องรุ่นต่อ
เสาเสาสิมาบ่แม่นเนี่ยเสาสิมาพุ่นนะ
ลูกนี้
สิบสี่มื้อ
เปิดมา
ยิงยิงยิงบ้านหัน
โอ้ บ่ผ่านพี่น้องบ่ผ่าน
โม ซ้ำกบ <laughs> ซ้ำกบ โมกปับเลยไวเลย
ทดเวลาในครึ่งเวลาที่สองสี่นาทีพี่น้องสี่นาที สี่นาทีสี่นาที
เอาหกแล้ว เอาหกเอาสิบผมก็ได้ไป
สี่นาทีพี่น้อง ไปทีมเออ ไปทีมก่อน เอ้ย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 
ย้อนหลังไปย้อนหลัง ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เปิด บ่ละโอ้ยเนาะ ยิง โอ้มันยังยังชงอยู่เอ้ย
เก่งกันสูงอยู่
จบลงไปเนาะพี่น้องสำหรับคู่นี้ระหว่างทีม อ่าของเผิ้งอากอยพบกับ สวรรค์ไก่ชน เอฟ ซี ก็ถือว่าเผิ้งอากอยก็สามารถเอาชนะ ทางทีมสวรรค์ไก่ชน เอฟ ซี ไปได้สองประตูต่อศูนย์ ก็ถือว่าเผิ้งอากอยมาไล่คะแนนได้เสียแล้ว ก็ถือว่าได้เข้ารอบ แปดทีมแบบบุดวิดพี่น้องเนาะ จะได้ก็ฝากไปติดตามชมติดตามเชียร์ ทีมของเผิ้งอากอยในรอบแปดทีมเนี่ยพี่น้องซึ่งว่าจะมาแข่งกัน ในมอมอนี้พี่น้องซึ่งการแข่ง บัญชีจะแจ้งคืนในตาราง เนาะพี่น้องเพราะว่า จะได้ก็ ดีใจในเผื่อกอยวันนี้พี่น้องที่ว่าสามารถผ่านเข้ารอบแปดทีมได้เนาะพี่น้อง เกมในวันนี้ก็ถือว่าดูเดือดหลายนะพี่น้องเนาะดูเดือดสูสีมากๆเลยเนาะ เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันรับแต่ว่าสุดท้ายก็เผื่อกอยทีมงานเผื่อกอยสามารถได้ประตู ไปก่อนพี่น้องสามารถยิงประตูได้ สองประตู ก็ถือว่าผ่านเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยนะเนาะจะได้ก็ขอขอบใจสำหรับคลิปนี้พี่น้องที่เข้ามาติดตามชม ตั้งแต่ต้นจนจบ สำหรับคลิปที่สองในมื้อนี้เนาะพี่น้องอยู่ที่เกิดบ้านเมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตหรือว่าเมืองเซโนเองพี่น้องสำหรับการแข่งขัน อ่า บานแปดคนพี่น้องเตะบานแปดคนหรือว่าฟุตบอลแปดคนเตะเจ็ดหับหนึ่งเนาะพี่น้องชิงขันวันที่เจ็ดตุลาวันครูแห่งชาติ เนาะพี่น้องวันครูแห่งชาติวันครูของสปปลาวเลยพี่น้องเนาะ จะได้กับฝากติดตามชมติดตามเชียร์ในรอบแปดทีมนะพี่น้องเนาะ ติดตามชมกันในรอบแปดทีมว่าเพื่อก็จะสามารถผ่านเข้าไปรอบลึกๆคนนี้ได้หรือบ่ สำหรับคลิปนี้ ก็สิได้จบเลยพี่น้องขอขอบใจทุกๆการติดตามรับชมของพี่น้องทุกๆคนทางช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโน Channel นะพี่น้องเนาะพี่น้องเข้ามาที่ว่าติดตามชมคลิปนี้ที่ยังบ่ทันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมพี่น้องช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แน่นะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวจิตจากช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโน Channel นะพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ่าวจิตจะมาแจ้งคืนในตารางในการแข่งขันของ ทีมงานเผิ้งอากอยว่าสิถึกมื้อใดเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่นสิจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย